ครับเป็นมาแคนแฟนลำเพลินครับมาพบกับพ่อครับช่องเซ
เอาโทรศัพท์ไปเอา
บ่หมายถึงผู้ผู้รับคุณแหม
เจวัน พอไปเจอพ่อให้ผมไปเอาอย่าง
เอาติ๊บเขาก็ทอดปลาหมึกเด้
โอ
อยู่ในร้างบ่อแคบเด้
ได้ได้ครับผม
เด้อเหม็นเด้อเหม็นมาเอาเด้อ
อืม
ไปเอาของให้พ่อได้ถามจองของนี้ขนบ่
เนี่ย พี่น้องไปไปเอาเนี้ยกินครับ ทอดปลาอีหือ
โอ้ยเอาแนวกินนี่ก็ต้องทาย
อืมทายจักหน่อย
ไปจังเลย
ทอดปลาอีหือ
ไปฮือไป
ปลาหมึก
เอาหรือ
เมียนแล้วจ้า นี่นะพี่น้องเออรถเพิ่นคือสะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยครับแท้ รถผู้ขาคือหกอือคืออยู่ นะเพิ่นเตรียม มาบัดทุกอย่างนะพี่น้องนี่กล้องเขาน้อยนะครับกล้องเขาน้อยขาแม่ได้นี่ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง กล้องเขาน้อยขาแม่ อือฮึ เวียนหัวไปแล้วพี่น้องข่อย นี่นะพี่น้อง นี่พี่น้องเฮ้ย กล่องข้าวน้อยข้าแม่ มามาแล้วครับ มาให้พ่อครูเลยครับ
เข้าจังไดเขาก็เฮ็ดตามนั้น
นี่เด้อพี่น้อง
ทักทายทักทายเม่นทักทายกันด้วยค่ะเด้อ
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
มาแล้วครับผม
กินได้เลยแม่คู่แล้วทอดให้ได้เลยครับ
นี่
โอ้เขาฮ้อน
อืม
เข้าฮ้อน
เอาหอนครับตากแดดมาใหม่ๆครับผม
ทอดน้ำตากแดด
หลายช่องโพดจักสิเบิ้งช่องใดไปเบิ้งทุกช่องเลยค่ะ
ครับ
อ่ะเอา
บ่ต้องว่าช่องใดค่ะไป
เอาตั้งไว้ให้ผม
อันนี้รหัสผ่านนี่
ไปทุกช่องเลย
มาเบิ่งสุกช่องมาแม่นให้ทุกช่องเลย
ของเอ
เป็นพี่น้อง
ค่ะ
่อป้อนรหัสผ่านของ
เจโอร่วมกันเบิ่งกับมีความสุขโอ้ยแมนค่ะแมนเอาไป
แอปเปิลไอดีนั่น
อือหือ
กินข้าวน้ำกันเด้อ
กิน
อีพอ
บัดนี้เด้
เถอะกินข้าวเหนียวนะ
อ
เฮ้ยอีพออยู่ยังเลย
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้หมวยด้วยนะคะช่องฟอร์จูนอันนี้เป็นอี
กินข้าวเหนียวเพราะอะไรจะบ่ง่วงนอน
อืม
พ่อเพิ่นเอาปลาหมึกมาสู่กินค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์กบสวัสดีค่ะอาจารย์กบ
อืม
เจ โอ ทู Official ค่ะ
อื อ
โอ๊ย
สวัสดีพ่อครูดอยค่
ยังอุ้ยพ่อคอย
อันนี้อันนี้ต้องขอบคุณ
ะ
กรชัยสร้างบ้านที่มาฝากพ่อตอน
อืม
อ๋
มือมือนั้น
อ๋อขอบคุณกรชัยสร้างบ้านค่ะเอาไป
อ
ครับ
ยิงฮือมาฝากพ่อครูน้อยแล้วก็เป็น
แต่พี่น้องเขาได้กินทั้งหมด
อาหารสำหรับ เจ โอ วัน เจ โอ ทู
อ่า
มื้อเช้าก็ได้กินมันบ่
ค่ะ
แม่เพื่อนเจ้า
ทั้งพุ่นอ่ะ
พี่น้องผู้ใดมาค่อยได้กินข้าวมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะบุญนี้มีข้าวเหนียวกับ
ก็ได้กินครับ อืมพี่น้อง
ไปอีฮือ
ปลาอีเฮือ
อืม
ขอบคุณคุณกรชัยสร้างบ้านที่เอามาฝากคุณ
กูหน่อย
พ่อคุณครูพ่อคุณคุณพ่อคุณน้อยนะคะ
สวัสดีคุณ
แล้วก็
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
ให้ยังก่อน
เอาเดือนหนึ่งพอดี
ให้
นั่น
ยาดำ
เพิ่นก็เลยเอามาสู่กินน้ำก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะค
อืม อืม
ขอบคุณภาษา
ะ
อืม
อังกฤษค่ะ
น่ามาแบบมันยังเสียงอีกแล้วขอบคุณภาษาอังกฤษ
อัน อันนี้เป็นเมียฝรั่งแนวใดขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษ
บ่แมน
โอ้กูเงิน
บ่แมนพอฟังขันเป็นภาษาเยอรมันมันสิมันเสียว่า
อืม น้องจำอ่ะ
ได้
เฮียแต่ว่าอันนี้มันเป็นภาษา
พ่อน้อยค่ะแม่ซะ
โอ้ยคุณแม่ก็เอาอะไรมานี่คะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ช่อง
Apple ไอดี นี่มันต้องเป็นตัวใหญ่มั้ง
เนื้อทุบ
สวัสดีคุณจันแสงเจโอ
เนื้อทุบเนื้อทุบ
วัน
กับหม่อม
Official ค่ะ
อืม
เก้าเก้าสี่
อ่ะนั่งเลยค่ะแม่นั่ง
อืม
อ่านชัดๆเลย
อ่านชัดๆเลย
มานั่ง
ค่ะ
มาทานข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้ของพ่อพ่อบ้าวเดชปะคะก็พ่อยังคนนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีเก้ายอดค่ะ
ช่อง
พี่น้องค่ะมื้อนี้อาจสิแตกสวดๆ
คุณพ่อบ่าวเดชนะคะ คุณแม่เอา
เดี๋ยวนะ
ในเด้อค่ะบ่เป็นหยังเด้อค่ะอย่าว่ากัน
กับข้าวมา
เดี๋ยวนะพี่น้องกินข้าวไอ้
เด้อค่ะ สวัสดีเสียมนตรีเจโอ
เอาเปิดตั้งพุ่น
วัน Official ค่ะเป็นแบบไหนไปฮือ
อันนี้ก็ของดีบานแพงอีกอย่างหนึ่งนะคะ
พ่อ
เนื้อทุบ
เนื้อทุบพะนะ
เสียมนตีอยากหูไปคือเป็นแบบไหน
ปากทางไง
ร้านต่อย
ต้อยต้อย
ร้าน
ต่อยต่อย
อยู่รอบบ้านเจ้าก็มีอย่างไปเฮือ
ต่อยลาบ ร้านต่อยลาบก้อยนะคะ
ให้
ดูปากทางหน้าปาก
ให้เหยียดลำให้เหยียดลำ
หรือจะซื้อเป็นของฝากของตอนก็ดีคือกันค่ะนี่
อ๋อขอบคุณค่ะ
เพิ่นมีลาบก้อยต้มลิ้นย่างเสือห้องไห้ตับหวานน้ำตก
สวัสดี ไอให้เหยียดดำเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ค่ะเว้าถือบ่ค่ะเว้าถือว่าให้เหยียดดำ
ค่ะ
ให้เหยียดดำ
นี่ค่ะเอาเขาไปให้เพิ่นหน่อยพ่อ
คันข่อยสิแปลเป็นภาษาอังกฤษข่อยก็สิย้านมันเป็นไปทางอื่นไหมพี่น้อง
ฟัง ฟังพี่น้องฟังเอาเด้อไม่ใช่เสียง
มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะม้วนมวนเด้
กินข้าวด้วยพี่น้อง
นี่หลักคือความฮักความแพงของ
ยันมา
เจ วัน เจ โอ ทูค่ะ
มาพ่อกินข้าวครับ
บ้า
กินข้าวไปอีฮื้อเด้อค่ะพี่น้อง
อืมมามา
เอาไปไปคือ
เบิ่งขอคู่แล้วกินอ่างเฮ้ย
เอาเอา
ไปคือ
เทใช่ไหนก็ได้
เอาลงหันเทลงหัน
ผมก็พี่น้อง
แซ่บป่ะพ่อ
อืม
เปื้อน
มันมันบ่อันนั้นจนเกินไปเนาะค่ะเนาะมันรสชาติพอดีกิน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณยี่สิบ
กับข้าวเหนียว
พี่น้องเพิ่
อืม
ท่านค่ะ
นกำลัง
อันนี้มัมพี่น้อง
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจช่องบูมมี่เจ
หม่ำ กินข้าว
โอ ทู Official ด้วยค่ะเด้อบูมอาจทักทายไผบ่ทั่วถึงเนาะค่ะขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ
แป๊บหนึ่งเด้อฝังแป๊บหนึ่ง
สองปั้นเดี๋ยวด้วยพี่น้อง
เสร็จกินวะ
มาค่ะมากินข้าวน้ำกัน
เสร็จกินบ่พี่น้องเสร็จกินบ่พี่น้อง
เอาโลดเอาโลด มากินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้อง
นี่เนาะ
อันนี้มัมนะครับ
กินปลาทูเอ้ย
มัม
มัม
อือหือ
มัม
อือหือ
มัมงัว
อือหือ
เออนี่คือ
อือ
อันนี้คือมันเป็นอ่าวิวิทยาศาสตร์การกีฬาได้หม่ำเนี่ย
มัม
นักกีฬาที่ไปโอลิมปิกนี่โดยเฉพาะพวกวิ่งสี่คูณร้อยเขาจะเอานี้เป็นอาหารเสริม
อืม อืม
มัมเนี่ย
อืม
มัม
เห็นไหมเขาได้แชมป์นี่
อืม
เห็นแตะดากกันหม่ำจิ้นไปเลยมันทำไม
น่าเห็นบ่ค่ะพี่น้อง
อืมหัว
พจนานุกรม
พจนานุกรม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีทั้งเก้าท่านนะค
เอฟ ซีน้องลออกดติดตาม
ะ
ะ
ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่จีจีขอบคุณค่ะ
เออหม่ำแซ่บดิ
ขอบคุณนะคะเด้อ
หม่ำ
กินแล้วเล่นหัน
ที่มากด
ใครไปรับหลาน
หม่ำแซ่บหม่ำแบบ
หัวใจกด
ค่ะพอดีมื้อนี้พ่อเพิ่นอยู่ค่ะเพิ่นก็เลยสิไปรับ
ติดตามให้ค่ะสวัสดี
โอ้
ลูกให้
ค่ะขอบคุณยี่สิบห้าท่านค่ะ
พี่น้อง อืม อืมตอนนะ
นี่แหละค่ะความฮักความแพงของ
จิบแขว
เจโอ
อ้าว
วัน เจ โอ ทู นะคะเนาะ
เบิ่งค่ะเดี๋ยวมา
มันไม่ถูกแล้วอ่ะ
กะ
เบิ่งบรรยากาศ
ครอบครัวใหญ่
อืม
ครอบครัวเดียวกัน
เจ โอ
เอาหาย
กับ
วันเจ
มันนะ
โอ ทูกินข้าว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเนาะ
ให้เปิ้ลหน่อยดี
ขนาดอาหาร ผู้ใดมีก็มาสู่กันกินเนาะค่ะ
บ้านบ้าน
นี่เป็นของช่องใดเนาะค่ะนี่
อืม
ครูน้อย
โอ้ยจะจะพากันโฆษณาแต่ช่องเยอะอีหยังก็จะเอาแต่จะเขาโกเลยถอนเรื่องช่องเลยถอ
ของ
ก็ให้กินข้าวธรรมดาเลยคือ
นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ย
นี่จะฝากหาแต่ช่องกันตลอดเลย
สวัสดียี่สิบหกท่านค่ะ
บ่แม่นค่ะ ถามว่าอาหารอันนี้คือ
ขอบคุณพลังเงียบขอบคุณทุกบ้านฮักด้วยค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณจากใจค่ะขอบคุณ
ช่องใดเอามาให้ไอ้ฝาก ไอ
ช่องสามห้รือช่องเจ็ดบัว
ช่องสามกับช่องเกตเอามาเลี้ยง ชาวพี่น้อง เจ โอ ทูเจโอ
เจ้าพี่น้อง
วัน ทุกๆคนนะคะ
นี่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้อง อะไรนี่คะ
ครูอยู่เบื้องหลัง
เนื้อทุบ
มั่ม
เบิ่งครูอยู่เบื้องหลัง
เนื้อ
นี่มัม
อันนี้เนื้อทอด
เนื้อทุบ
เนื้อ
มันก็ให้บอดรหัสผ่านใหม่
แล้วก็
ไอ้ป้อน
ไป
ปลาอีฮือข้าวเหนียว แล้วก็ขนม
สวัสด
หลายๆอย่างค่ะ
ี
เอาผมฮ้อนห่อนได้พอมันตากแดด
สตีวีสตีวี
ตากแดดมาไหมไหม
มัทเทามัทวัฒ
ห่วย สองปั่นสามปั่นเลยดิตายแล้วกู
สะ
กินเลย
เอ๊ะ
โอ้ย
หึ
บักพริกอยู่หันเอ๊ะ
วายเสาเลยเสาเลย
พี่อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่ถือกับบักพริกเลยเสา
เอาแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง
ส่งหัวใจกอดกอดกอดแล้วก็ส่ง
เยอะเลยเบิ่งบรรยากาศ
มันบ่แนมโทษเด้อค่ะ มันแนมบ่เห็นค่ะพี่น้อง
ทึ่งมวล ทึ่งมวลทึ่ง
I'm sorry I'm sorry
อิ่ม มาเด้อผู้ใดมาสาบ่ทันเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องจ้า
ต้องใส่สเต็ปแม่แสงคือสวัสดี ภาษาอังกฤษค่ะ สวัสดีภาษาอังกฤษโอ้ยแปลจนว่าภาษาอังกฤษ
เอ อ
อ่านผิดอ่านถูก
งานของงานอ่านซื้อเพิ่น
อีหยังอัน
ยันอ่านซื้อเพิ่นผิดก็เลยวาจั่งซั่นแหมจ้ะก็เลย
เบิ่งบูสิสเปลให้เบิ่ง
สวัสดีค่
ว่า
สเปน
ะ
T
สเปนดิ้งจ้ะ
Stevie เอียงเกาะ S T E V E Stevie มัตมัทวัฒน์ มัทวัฒน์มัทวุฒิบ่ค่ะ
พุ่นผู้เพิ่นเก่ง
สวัสดี
แม่นบ่ค่ะ
ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นเว้าได้
ผมอ่านซื้อภาษา
คุณเอฟซี
ว่าแม่
อังกฤษ
ปอม
แสง
ผมบ่เคยอ่านซื้อถึงเทื่อ
แปมน้ำบ่อาบสวัสดีท่านประธานพ
ไอ้
แม่นบ่ค่ะ
นะคุณปอมแปมน้ำบ่อาบเพิ่นสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าอีหนู
หนุ่มภูลังกา เป็นตะมวนเนาะครับแมนค่ะ
แม่มันนี่
มาเด้อค่ะมาเด้อกินข้าว
แมนทั้งมวนทั้งแสบ
อืม
เที่ยง
จ้ามามา
ม่วนจังไหนมันมีแต่หิวเข่าวได้ตอนนี้
เอายิงไป
สาวก
มวนปุ๊บค่ะ
สาวเกษียณมาแม่จ้า มาแม่จ้า
สวัสดีค่ะสิบเจ็ด
เพื่อนสาวมาเด้อเพื่อนสาวเอ้ย
ท่านค่ะสวัสดีค่ะสิบเจ็ดท่านค่ะ
สาวเกษียณเอ่อลงเว้นกะมามื้อนี้มาบ่ค่ะ มายามใด เอฟ ซี อ กดติดตามให้แล้วขอบคุณมากค่ะ
สอบก็ถึงสิมาอยู่ถามหมูอยู่
เบิดความคุณหน่อยนะบ่มีผู้ใดคอมเมนต์เราติดตามให้แล้วสักคนหนึ่ง
เพิ่นติดตามให้เมิดแล้วแล้วเพิ่นก็สิว่าจังใดอีพอเอ้ยเพิ่น
สวัสดีสิบห้าล้านท่านค่ะ
ว่าแล้วผู้อื่นเขาได้หมื่นหมื่นกว่าเลยไหม
ติดตามให้เมิดแล้ว ไปจ้าสาวเกษียณ
อ้าวพอพอพอ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเฮา
เอารอบเดียว
กด
บักหลายเลยมื้อนี้
เอาว่า
กดให้สามรอบเลยนะ ทุกความหักความแพงเนาะค่ะเนาะ
กดให้อีก
มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้ามื้อนี้มากินข้าวน้ำกัน
กินข้าวเที่ยงเนาะค่ะเนาะ
พี่น้อง
ก็น่าหาแบบพริกดับข้าวมันนะ
ป้องปาย พี่น้องป้องปาย
คุณแม่พ่อบอกพริก
มันว่า
สวัสดีค่ะ
บอกผู้เราไปเก็บหมักพริกอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีทั้งสิบเอ็ดท่านนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
ตอนนี้เมยกับกำลังพากันมากินข้าว
ไล่
เรียบร้อยแล้ว
หัวบ่
นี่ครับรัก นี่เด้อ ผู้รักบอกพริกเด้อนี่เด้อ ผู้รักบอกพริกเด้อนี่
เขาจะเอาสมไหมแม่
ทำมาพริกว่าจะ
มีเงี้ยวเนี่ย
เอาสมไหมแม่
สิไปหา แม่มันมีอันนั้น เราแล้วไปเอาออกมา
อันนี้ไม่เพียดอกสองอันนี้
มันเปียบ่
นี่
เปียลงมัน
อืม
อันนี้คือสิแม่นแก่งเจโอเนาะ
ครับผม
ค่ะแมน
ผู้แจ้งไปแล้ว
แกงแกง
มีสาชีพแล้วกันว่าแจ้ง
แก่งนี่แก่งเจโอ
ค่ะ
แจ้งเจโอ แจ้งเจโอ
เอาพี่น้อง
เดินมาดูแล้วนะ
คลิปนี้ไว้สำนีเด้อครับ ผมคลิปหน้าว่ากันใหม่เด้อพี่น้อง
ฮะ